สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงวิกานดาบุตตา อยู่ชั้นม หนึ่งทับสอง เลขที่สอง วันนี้จะมาทำการทดลองไข่จมน้ำและไข่ลอยน้ำค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ แก้วสองใบ ไข่สองฟอง เกลือ ช้อน น้ำนะคะ วิธีการทำคือนำแก้วทั้งสองใบมาใส่น้ำเปล่านะคะ แก้วใบแรกนะคะ ไม่ต้องใส่เกลือค่ะ ส่วนแก้วใบที่สองนะคะ ให้ใส่เกลือค่ะ เราก็คนน้ำที่มีเกลือนะคะ ให้เกลือละลายนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาไข่นะคะมาใส่ทั้งสองแก้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแก้วที่ไม่มีเกลือกันก่อนเลยนะคะ จมนะคะ แล้วเราก็นำไข่ใบที่สองนะคะ มาใส่ในแก้วนะคะ ที่เราใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ จะสังเกตได้ว่ามันลอยนะคะ อันนี้คือผลลัพธ์ของไข่ทั้งสองฟองนะคะ ไข่ใบที่หนึ่งนะคะ ใส่น้ำอย่างเดียวไม่ใส่เกลือนะคะ ก็จะจมน้ำนะคะ ไข่ใบที่สองนะคะ ใส่น้ำแล้วก็ใส่เกลือนะคะ ก็ทำให้ไข่ลอยนะคะ